สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิมากินกลั่นไก่นะครับมื้อนี้ กลั่นไก่แห้งมื้อนี้ครับ กับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆเลยมื้อนี้นะครับ กับผักเต็มเลยครับมื้อนี้ เอ้ย มาเบิ่งสิเอาให้เบิ่งเด้อครับ ไก่คำใหญ่ๆแซ่บๆเลยมื้อนี้ หิวหลายว่าซั่น เอ้ย ชิมเบิ่งก่อนนะ อืม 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 สุดยอดเลยครับ ห่อบักถั่ว อืม แซ่บแรงครับ เหมือนผักชีลาว อืมกินเบิดเลย เป็นยา กินผักหลายๆ เออ ตอนไก่ตอนไก่บ้านเราครับ ตอนไก่บ้านเราเด้อครับเนี่ยเบิ่งครับ ตอนใหญ่ อืม ผักผักผัก อืม พี่น้องมากินนำกันครับแซ่บแรง กลั่นไก่ครับอา สูตรนี้ สุดยอดครับ อืม น่ะ ไก่เนาะ อืม ข้าวเหนียวครับ เป็นกล่องเลยครับข้าวเหนียว เออ แซ่บหลาย ใส่ผักไปนำครับ แซ่บอีหลี โอ้ บ่ได้หิวเลยครับ <coughs> อืม อืม เห็นบ่ครับ อืม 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 ใส่ผักชี สดๆครับ คุยคือลาบเลย อืม ใส่บักถั่วครับ อืม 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 โอ้ อืม แซ่บหลาย เป็นหยังที่สุดยอดเลยครับพี่น้อง ฮ้อน
ไปแซ่บแล้วมันน้ำแน่โอ้ย
ตามมา
โอ้โหกินน้ำแน่ให้ยังบ่ยิ้มบ่ยัน
อืม
อ๋อยังบ่ยิ้มบ่
อืม
มากินน้ำแน่อู้
โอ้
ก็ตอนใหญ่แต่บ่ได้แซ่บซั่นอุ้ยมันนี่ยังนั่น
โอ้ กินได้บ่
โอ้ยกินกินกินม้วนกินบ่ได้ล้างมือ
โอ้มามามา
บ่ได้ล้างมือกินล้างมือก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทั้งอีกไปแล้ว โอ้สบาย
โอ้
สบาย ไปแล้ว ใช่แล้วเอาไปเก็บไว้ดีเลย รถไหนที่แก
เฮ้ย อ่ะ ตอนไก่ อืม อันนี้
เป็นแต่อ้วน วิ่งแต่อ้วนเนี่ย
อืม
แต่วิ่งลงเนี่ยมันอ้วน
อืมขมเลยมัน เป็นยัง
ที่เราแบบข้าม
จับได้ครับพี่น้อง กินนำกันนะครับ กันไก่บ้านเฮานะครับ ตอนบ้านเฮาเฮ็ดตอนใหญ่ๆครับ ตอนนั้น เนื้อมันโอ้ย เป็นเนื้อเป็นเนื้ออยู่ มันสิกินกับ นี่ มึงพี่น้องมึงเด้อ กัดเลยอ่ะ เฮ้ย
ใช่
สวงเลย
แต่อ้วน เนาะ
อืม แซ่บหลาย พี่น้อง ถ้ามักถ้าหยังก็ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นำกดกระดิ่งนำนะครับ เป็นกำลังใจครับ
เดี๋ยวผู้หมาน
อ่า
ของจมูก
ของเรา
เดี๋ยวเขา
นะครับ พอกินข้าวครับ
เอาขอบคุณได้จ้ะ
เอาผู้เดียว จับหลาย
แซ่บหลายครับ
เอา เอา
มากครับกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณหลายๆครับวันนี้ อิ่มแล้วครับมัน ข้าวเหนียวเบิดเป็นกล่องโอ้สวัสดีครับ